ขันคารวะทุกวันทุกวัน มันไม่ขันคารวะพออะไรเด้อ ทุกวัน เป็นหนี้ได้ทุกมือทุกวันผู้ใดก็ได้ เพราะเป็นหนี้ดีแท้
นี่รายวันนะปู
มันยากว่าช้าเนาะผู้ใดก็ได้ กินคู่มือเนาะพ่อก็เป็นหนี้คู่มือนั่นตัวว่าท่านว่า ข้าเช่าก็นั่งข้าเที่ยง ข้าเที่ยงก็นั่งข้าแรกนั่นแหละคนเฮาเกิดเป็นคนมันยากว่าช้าแท้ เมื่อในวันที่เช้า รู้จักวันที่เช้าวะ
จ้าปู
วันที่เช้าคือวันที่20 เออวันเป็นเช้าหนาเช้าหลังนี่ วันที่เช้าชื่อๆนั่นน่ะเออ เราเป็นคนละภาษา เออ แต่ว่าความหมายเดียวกันเด้อ วันที่20มึงวันที่20เขียนหนังมึงมาบอกเด้อเดี๋ยวนะ
เอาเสียมาให้ปูเป่านะครับปู
ไผเสีย
ครับ <laughs> ท่านพี่ครับ
ไผ เอาขันมาชักขันชักตัว
ครับ
ไผว่าเสียป้าที่ท้ามาเขียวเขาเขียวเกินไทยบ้าน เขียวน้อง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 วันพระอีก
ครับ
ป้าที่เขาป้าที่เขามางามคักงามแน่แท้ เขียนกันงามคักงามแน่แท้ พญานาค พญานาค คือมาเถ่าล่ะ
บ่เฒ่าเลยปู
มาเถ่าได้พญานาคนุ่ง
อืม
อังตังก็มารอคักแท้มารอคักแท้
คุณนี่เกียรติได้ปูก็เล่นนม
ถามว่ามันไม่เก๋มันก็มีแต่ไหนได้หลักเด็กก็ได้ ไม่เก็บไม่มี
อืม
พญานาคเจ็ดเสียน ก็ต้องมีเจ็ด เอาผู้ใดได้ใช้แต่ขอให้แห้งๆรวยๆรำๆรวยๆให้เงินไหลนองให้ทองไหลมา วัดเวียงในมีทิ้ง
ครับ
ชุดวัดเวียงในทิ้งว้าย
ชุด
<laughs>
อย่างมีสิน
เอาระวังชุดใหม่ พญานาคสีเขียวปลดเวียงนี่ทิ้ง ป่าโทษมีชุดใหม่บอก
มีชุดใหม่ผม
ไม่ชุดใหม่ป่านักร้องแถวพ่อพญานาคเจ็ดเสียน ให้ทางจักองค์พ่อสององค์พญานาคเจ็ดเสียนสององค์
สององค์
ผู้ใดใช้แต่แห้งๆเรื่อยๆไปหมดแล้ว เคาะเข็นเว้นหายผู้ใดมีในเรื่องในกายกับชูดมาลายหายไป ทางมิจะโชคจะลาภไป หายพญานาคไปรักสงรักษาแล้วลูกเด้อ
จ้า
ครับ
ปัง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 เขาบอกเสียเอ๊ะเขาบอกเสียเอ๊ะว่าทาง
ครับ
บอกเสียเอ๊ะ พอเมื่อนี่นะที่กินข้าวช่วงบ่ายได้พอบ่มีค่ากับข้าว ว่าจ้ะ
<laughs>
ที่กินข้าวว่าไม่ค่ากับข้าวทั้งตอนแรกนั่งได้พอว่ากินดูกระดอกกระเดียดเลย คือว่าพากันบวชกินข้าวเดียวก็มันแล้ว กินข้าวเช้าแล้วก็ยังข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงแล้วก็ยังข้าวแลง ขอได้ขอได้อีกขอเงินพอกัน ว่าอยากมาชาติ ปาทิโทพอว่ามีเงินอีหลีเราขาเบ้าว่ามีค่าก๋วยเตี๋ยวว่ากัน ขอได้พอขอได้พอได้ว่าค่าก๋วยเตี๋ยวจะถวยท่า ให้กินช่วงบ่ายนี่พอ กินเที่ยงมันพักกระเทยว่ากันเริ่มหิวอีกแล้วว่ากัน อีร่างรางว่าเงินจักบาทมึงกันนะ เงินจักบาทอีร่างรางว่าพ่อสิได้กินก๋วยเตี๋ยวน้ำเขาว่าอีร่างรางว่า อ๋อคือมีหน่อยพอมี15 บาท อีร่างรางว่ามีเงิน15 บาท
ที่หาพ่อใจค่าก๋วยเตี๋ยวเลย
ถ้าก๋วยเตี๋ยวสิพอใจว่าล่ะพอไม่พอใจแล้วว่าฉันว่า เอาเพิ่มเอาเพิ่มพอเอาเพิ่มเอาเพิ่มว่าฉัน
มาเลยสองใบ
อืม
15 บาทมันบ่อิ่มดอกได้ยิบเดียวว่าฉัน เอาเพิ่มอีกถ้าพอว่าฉันเอาเพิ่มก็เอาเพิ่มกินให้มันหอดแรงเด้อล่ะ เอาขั้นให้เราจะมาขอเงินพออีกเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวน้ำเมาแล้วอีกลูก ให้เที่ยวเดียวให้มันแล้วมันทัวซะ ให้ได้กินอิ่มน้ำทั้งร้านกันทุกผู้ทุกคน ก๋วยเตี๋ยวกับก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ95 บาทมาขายแพงค่ะแพง เอาให้มันได้กินท้องขาดลงไปมันจังอิ่มเอา ขั้นให้15 บาทแต่ว่ามันน้อยเพราะ ขั้นให้95 บาทอิ่มหัดมือแรงมาทันว่ามาดีแท้อีพอว่าทัน มันก็ดีจังที่ล่ะเอา ตกขาว เอาไปให้เฮงๆรวยๆแล้วลูกเด้อคำคำคุ้นคุ้นมาจริงไม่อย่างอีนั่งกองกอย
ครับ
อันปูนี่ FC เพิ่นนั่นได้ค่ากับเขาวเมื่อวานนี่ล่ะปู
ตีเอามาดูปาที่เขาข้ากับเขาข้ากับเขาพอน้ำนี่ป้ามางามค่ะจังทันตัวจังทันตัวมันไปจังทันตัวข้ากับเขาพอให้มันได้จังที่ตัว
ครับ
จ้า
มันจังดี
มื้อแลงก็สิมีอีกละปูค่ากับเขาว
เอาข้ากับเขาพ่อกินเปลี่ยนขึ้นหยัง ขนาดทำท่าว่าถ้าพ่อกินข้าวเดียวว่าเอาลูกหลานหาให้พ่อก็กินแต่ตัวแม่นบ่
ครับ
จ้า
เอาให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานนะลูกเด้อให้เงินไหลน้องให้ทองไหลมาให้ไหลเข้ามาเต็มกำเต็มกอเต็มกำปาทิโทมือแรงพ่อที่ได้กินได้กินหลายกว่าเก่า เอาเฮงเฮงรวยๆลูก
สาธุ
ได้ทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อเราลำรวยๆทุกผู้ทุกคนได้ทางบุญทางกุศลน้ำกันให้ทางไม่ดีได้นะลูกเด้อให้เย็นเป็นทุกข์ให้ครอบครัวเย็นเป็นทุกข์ให้หายจากโรคโควิด
ครับ
โรคฮาถึงว่ากินคนแต่ว่าได้กินดอกเสียใจ เพราะว่ามีไก่ให้กิน
<laughs>
มันเลยว่าได้กินห้าน่ะนะมันได้หนีทาง ท้องหนามันว่า เราต้องจัดการมันก่อนหาถึงว่ากินไก่เขาต้องเอาไก่หนีก่อน แม่นว่า
ครับ
จ้าปู
ถูกต้องถูกต้องเอาเท่านี้ละ
ครับ
จ้า
เอามิโชคมิลาภมิโชคมิหมานโชคผูโชคคนนั้นลูกเด้อ เดี๋ยวเด็กไม่แห้งหรอกเดี๋ยวเด็กไม่แห้ง
ครับ สวัสดีครับนี่เป็นตัวเลขของวันนี้นะครับ ตัวเลขสวยครับผมแคปหน้าจอไปนะครับ ฝากติดตามช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยนะครับ นี้ฝากให้แม่นาคน้อยนะครับผม500 บาท
ขอบคุณค่ะ
ครับผม <laughs> อันนี้ก็ฝากให้ นาคใหญ่นะครับผม500 บาทนะครับ ครับก็สรุปมาแล้วนะครับเนาะก็มี20กับ15นะครับ ของมือนี่ของวันที่20ครับ วันที่20นะครับ ถ้าสนใจเสื้อก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0624831250 ครับผม ครับ นี่ก็ฝากให้นาคใหญ่นะครับ500 บาท
อ๋อจ้าขอบคุณค่ะ
ครับผม นี่ก็จะเป็นเลขหอปู่นะครับ แล้วก็มี95นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ